วันนี้จะมาทำน้ำปลาหวานนะคะ จะมาโชว์ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างสูตรของยายสุ อันนี้ก็คือกุ้งแห้งปั่น แช่น้ำแล้วก็มาปั่นฝอย กะปิ ตามมาด้วยหอมซอย อันนี้มันจะออกดำๆหน่อยนึงก็ซอยไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยพริกขี้หนูซอย โอเคจ้า ไปดูกันเลย ว่าทำยังไงก่อนเนาะ เอาต้มน้ำนะคะ น้ำลงในกระทะนิดนึงไม่ต้องเยอะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ แล้วแต่หวานมากหวานน้อยเราชอบใส่ พอทำเสร็จแล้วเราก็ไปชิมทีหลังก็ได้ แล้วเราก็ค่อยเติมใหม่ จะเอาหวานมากหรือหวานน้อย สูตรนี้เป็นสูตรกะปินะคะ ไม่ใช่น้ำปลา เมื่อกี้พูดผิดเนาะ ก็น่าจะบอก ไอ้กะปิปลาหวานกะปิ น้ำพริกกะปิหวานเนาะ พูดผิด เราก็รอเคี่ยวน้ำตาลให้มันละลายให้หมดก่อนนะคะ ถ้าน้ำมันแห้งมันลดไปนิดนึงเราก็เติมไปหน่อยนึง ค่อยเติมทีละนิดละนิด ไม่ให้มันเหนียวมากไป กลิ่นหอม หอมน้ำตาลปี๊บ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วค่ะ เราก็เติมด้วย ตามไปด้วยกะปิเนาะ ใส่กะปิลงไปก่อน อันนี้ต้องทำข้างนอกเลย เพราะทำในบ้านไม่ได้เลยเหม็น ทั่วบ้านเลย มีสามีฝรั่งเนาะ ทำกับข้าวเหม็นๆกินปลาร้ากระปงกะปิ เราก็ทำในบ้านไม่ได้ ก็ต้องวิ่งออกมาทำข้างนอก ดีนะอากาศดีวันนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ ของทางบ้านเป็นยังไง เนี่ยจ้ะ หลังบ้าน เงียบๆ ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีใครได้กลิ่นกะปิเรา บรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้ ป่าหาเห็ด หน้าร้อนก็เก็บเห็ดกินอยู่แถวๆนี้แหละ ตอนนี้กะปิก็ละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็เติมด้วยหอมแดงที่ซอยไว้ เดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งซอย กุ้งฝอยทีหลังเนาะ เคี่ยวนี่ไปสักพักหนึ่งกัน ให้กลิ่น โอ้ย กลิ่นหอมมากเลย หอมหอม เริ่มเหนียวหนืดๆละ หนืดๆแล้ว กลิ่นหอมมาก ฝรั่งพูดได้ไงว่ามันเหม็น เป็นอะไรที่หอมที่สุด เอาเคี่ยวตัวเขาสักพักหนึ่งกัน แล้วเราก็มาเติมกุ้ง กับพริกขี้หนู อันนี้ตอนนี้ก็เติมกุ้งได้เลยนะคะ กุ้งที่เตรียมไว้แล้ว จะเป็นกุ้งตัวก็ได้ บางคนก็ชอบทั้งตัว แต่ส่วนตัวแล้วชอบแบบมันเป็นฝอยๆ เวลาเราทำเวลาเครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากันแล้วเนี่ย โอ้ยมันจะแบบฟินมาก เวลาเราขึ้นมาแต่ละคำแต่ละคำเนี่ย เราได้ทุกอย่างเลยทั้งหอมแดง ทั้งกุ้ง ทั้งพริกขี้หนู ถ้าเป็นตัวตัวบางทีเราตักลงไปเนาะเอามะม่วงตักหรืออะไรก็ตามแหละผลไม้ที่เราจะจิ้มอ่ะ ไม่ได้ตัวกุ้งอ่ะ มันไม่ฟิน ก็เลยสูตรนี้แหละ เอากุ้งแห้งไปแช่น้ำก่อน พอตัวเขาพองๆแล้วก็ไปปั่นทำง่ายมาก ตามด้วยพริกขี้หนู อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้ว แต่ชอบเผ็ดก็เลยใส่เยอะหน่อย กลิ่น หอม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 มาก แต่ก็เข้าใจเลยเนาะถ้าทำในบ้านมันก็ กลิ่นอาหารมันก็อยู่แต่ในบ้านเลยมันไม่ไปไหน แล้วบ้านเรามันมีผ้ามงผ้าม่านด้วยไง ก็ติดกันอยู่ในนั้นเนี่ย ดูนี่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  จะให้ดูชัดๆ น่ากินไหมคะทุกคน โอ้ยขนาดแค่นึกก็ น้ำลายไหลละ ไปได้มะม่วงมาจากร้านเอเชีย ร้านคนเอเชียเขาเอามาขายอย่างสดเลยเขาส่งมาจากรัฐฟลอริดา สดมากเดี๋ยวจะไปฝานบางๆแล้วก็กินกับน้ำพริก โอเคค่ะเราก็เคี่ยวกันต่อเนาะ เนี่ยเราก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะคิดว่าพอสมควรละ ดู โอ้ยหอมมากเลยกลิ่น หอมหอมมาก เราจิ้มเนาะเอามะม่วงแผ่นบางๆจิ้มจุเข้าไปเนาะ พูดแล้วน้ำลายสอ โอเคนะคะพักให้มันเย็นหน่อย เราจะเอาหน้าตาของที่เสร็จแล้วมาให้ดูว่าสวยงามแค่ไหนแล้วอร่อยด้วยสูตรนี้ขอบอก โอเคค่ะ